สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับ รถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวันสองวันเรียบร้อยเลยนะฮะภายในหนึ่งวันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้มาพบกับ YAMAHA Aerox นะครับผมตัวนี้นะฮะใครที่ไม่ทัน Aerox คันสีแดงนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะอ่ะต้องพลาดไม่พลาดคันนี้เลยนะครับ Aerox ตัวโฉมใหม่นะครับผมตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง รถบ้านมือเดียวนะครับวิ่งมาแค่ เจ็ดพัน โลเป็นลูกค้าเก่ากันด้วยนะฮะอ่ะนี่นะครับผมดิสเบรกสวยใสแบบนี้เลยนะครับไม่ค้นไม่งอไม่ดุ้งนะครับล้อเป็นล้อแม็กนะครับผมสีเดิมโรงงานนะฮะแล้วก็เป็นยาง tubeless ด้วยคือไม่มียางในนั่นเองรถมีริ้วรอยจากการใช้งานบ้างเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับแต่แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าไม่มีกระแทกไม่ได้มีแบบว่าล้มหนักและมาแต่อย่างไรนะครับผมเป็นริ้วรอยแบบขีดข่วนตามการใช้งานเท่านั้นนะฮะเบาะเดิมโรงงานนะครับชุดสีสวยยังเงาอยู่คันนี้ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมท่อไอเสียก็สวยเดิมนะครับอันนี้ไม่ได้พ่นด้วยนะฮะอ่ะสวิงอาร์มโช้คนะครับเป็นตัว generation ใหม่ที่จะเป็นข้อป้องใหญ่ตรงนี้แล้วนะฮะโช้คสวิงอาร์มอะไรพวกนี้สวยนะครับผมอ่ะบางคนหลังมีริ้วรอยบ้างเวลาใช้งานเนาะบางคนก็มาจี้มาโดนบ้างเป็นธรรมดานะครับแข็งเครื่องยังสะอาดตาอยู่นะครับผมเบรกยังเหลือเยอะนะครับนี่ใสๆสวยๆเลยเห็นไหมฮะมาดูใต้ท้องกันนิดนึงนะครับในส่วนของเป็นโลหะเนี่ยยังสวยแวววาว mark เดิมยังอยู่เลยเห็นไหมฮะสีขาวๆนะครับเดี๋ยวส่องกล้องเข้าไปข้างใน จึ๊บ <coughs> จึ๊บนี่เห็นไหมฮะ mark เดิมยังอยู่เลยนะครับแล้วใต้ท้องเนี่ยสะอาดตามากๆนะครับสปริงเด้งดึงดังนะครับหัวน็อตนะฮะไม่ได้เป็นสนิมนะครับผมใต้เครื่องแห้งๆเลยนะฮะอ่ะมาดูฝั่งที่เป็นล้มแปะกันบ้างทำไมเราถึงบอกว่าล้มแปะนะครับมาดูกัน นี่ฮะเห็นก็รู้เลยว่าเป็นล้มแปะนะครับเนี่ยมันเป็นรอยแบบตรงๆแบบนี้นะครับคือล้มแปะก็คือล้มจากแนวตั้งเงี้ยลงแปะลงทีหนึ่งไม่ใช่การล้มสไลด์แล้วแบบโอ้โหปืดไปทั้งแผ่นนะฮะเห็นไหมฮะอย่างชิ้นเนี้ยจริงๆจะเปลี่ยนเอาก็ได้นะครับราคาถูกมากนะชิ้นดำด้านของ Yamaha เขานะฮะแอปฟ้าแอปส้มมีให้เบิกแต่นี้เราให้เห็นกันจะๆกันไปเลยนะครับว่ารถเนี่ยมันล้มแปะแปะแค่นั้นนะครับแล้วล้มเบาด้วยนะอ่ะฝั่งนี้โอ้นี่ยังไม่เป็นรอยเลยคิดดูนะครับแล้วก็ดูฝั่งนี้นะฮะเนี่ยจะมีตรงนี้ในจุดหนึ่งนะครับผมนะซึ่งบอกตามตรงนะเดี๋ยวให้ราคาพิเศษไปอยู่แล้วนะครับซึ่งราคานี้ปล่อยผ่านได้เลยนะรถ เจ็ดพัน โลไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนไม่มีผลนะครับตรวจเช็คมาให้เรียบร้อยลองขี่เรียบร้อยแล้วนะครับศูนย์ตรงนะฮะอ่ะมากุญแจแท้ครบสองดอกรถบ้านมือเดียวนะครับผมนี่ เจ็ดพัน โลเลยนะฮะเดี๋ยวมาสตาร์ทให้ดูกันดีกว่าว่าเป็นไงกันบ้างจับถ้อยเสียให้ดูนะครับผมเครื่องเย็นๆนะครับไม่มีการวอร์มเครื่องมาก่อนนะครับกำสตาร์ทโชะนะครับผมโอ้โทษทีกำเบาไปนิดนึงกำสตาร์ทโชะเรียบร้อยนะครับติดทีเดียวนะฮะไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยคือผมจะไม่ขยับคันเร่งระหว่างบิดเลยนะครับไม่ช่วยมันเลยนะฮะอ่ะมาดูควันขาวนะครับ ไม่มีควันขาว เครื่องเงียบๆนี่รถขยื่นเลยนะ เห็นไหมฮะขาตั้งคู่นี่ขยื่นเลยนะฮะอ่าเราเราบิดแรงกันพอสมควรเลยนะครับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ครับคุณผู้ชมติดครบหมดนะครับผมอ่าไฟเลี้ยวนะครับ ซ้ายขวาติดครบหมดนะครับด้านหลังด้านหน้า นี่ปึ๊บไฟท้ายไฟเบรกครบถ้วนนะครับ นี่ฮะ อ่ะหน้าปัดหน้าจอตรงนี้เนี่ยจะเป็นอ่าจุดหนึ่งที่ผมว่าน่าจะใส่เป็นไฟแบบไฟขอทางนะฮะไฟพาร์ทมากกว่านะอันนี้ใส่มาเป็นเมนูนะครับก็คือเขาแก้ไขปัญหาจาก gen ที่แล้วคือ gen ที่แล้วเนี่ยปุ่มมันอยู่ในจอตรงนี้แล้วน้ำมันชอบเข้าจอนะครับอันนี้คือเวลากดก็กดผ่านตรง trigger ตรงนี้เลยนะครับก็เลยไม่มีรูตรงจอตรงนี้นะฮะนี่กดดูทริปหนึ่ง หกพัน โลเนี่ย สามพัน โลนะครับกดดูทริปได้นะครับแล้วก็นี่ อัตราบริโภคน้ำมัน สี่สิบสาม โลลิตรนะประหยัดเป็นสกูปปี้เลยนะครับประหยัดน้ำมันมากๆแบตเตอรี่ สิบสี่จุดสาม เหลือเยอะนะครับผม สามารถดู V-belt ดู Oil Change ได้ด้วยนะฮะอ่าแล้วก็อันนี้ โอ ดี โอ ก็คือวิ่งทั้งหมด เจ็ดพัน โลนะครับสภาพค่อนข้างสดใช้ได้เลยเบรกนุ่มๆนะครับทั้งสองข้างนะอ่ะนี่ครับเสียง stopper ยังแบบใสๆกิ๊กๆอยู่เลยนะครับผมนะขออนุญาตดับเครื่องเล็กหนึ่งเล็กน้อยนะฮะจะได้ไปดูกันในส่วนต่อไปใต้เบาะของเขาเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พ่อบ้านชอบมากๆนะครับซื้อแกงอลังการงานสร้างเห็นไหมฮะอันนี้มีคู่มือนะครับผมนะแล้วก็เล่มพร้อมชุดโอนครบจุดพิจารณาก็คือ book service เขาไปทำหายไว้ที่ศูนย์นะเขาเอาเข้าศูนย์เสร็จแล้วเขาก็ทำหายไว้คือไม่ได้เอาไปไม่ได้ไปเอาคืนว่างั้นเถอะแบตเตอรี่ service ง่ายตรงนี้นะครับผมง่ายๆเลยนะฮะอ่ะแล้วก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน Simple is the best นะครับผมใส่ของได้เยอะ กุญแจเป็นกุญแจธรรมดาไม่ต้องปวดหัวกับ keyless นะครับบางคนไม่ชอบ keyless เอามากๆนะฮะคือเดี๋ยวไปจอดตรงนู้นตรงนี้โดนบล็อกสัญญาณสตาร์ทไม่ได้ต้องเข็นก่อนถึงจะสตาร์ทอีกทีนึงแถมกุญแจตัวนี้สามารถแชร์กับคนในบ้านได้โดยไม่ต้องแบบจ่ายแพงนะครับ keyless ถ้าอยากแชร์นะฮะเตรียมเงินไว้หลักพันได้เลยครับเฉพาะดอกอย่างเดียว แปดเก้าร้อย แล้วนะครับยังมีค่าจูนอีกนะก็เป็นอีกคันหนึ่งที่เป็นรถที่ simple ที่ผมว่าใช้ได้นะครับในชีวิตประจำวันนะได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีมีวาล์วแปรผันโอ้แค่นี้แจ๋วแล้วนะครับผมวิ่งอัตราบริโภคน้ำมันสี่สิบกว่าโลลิตรในเครื่องกำลังหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีแบบนี้เนี่ยรองรับ อี ยี่สิบ ด้วยนะ เก้าเอ็ดเก้าห้า โซฮอใช้งานได้หมดในราคาเท่าไหร่รู้ไหมฮะตัวนี้เราเปิดราคาแค่เพียง สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย คุณผู้ชมราคานี้นะคุณจะไปได้ตัว พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวโฉมแบบปี สิบสี่ สิบห้า อะไรอย่างนี้เลยนะฮะเต็มที่แบบ สิบหก สิบเจ็ด เยินๆนะครับผมนะอันนี้คือนับว่าสภาพสวยแต่นี่คุณได้รถปี สองพันยี่สิบสอง ครับวิ่งแค่ เจ็ดพัน โลครับเครื่องสดเครื่องใหม่รถป้ายแดงอ่ารถมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะคุ้มค่าแน่นอน สี่หมื่น ต้นนะครับ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทรถ เจ็ดพัน โลถ่ายของเหลวมาให้เรียบร้อย service มาให้เรียบร้อยนะครับตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดมาให้จากทาง Wolfper Bike เองเลยได้เป็นตัวล้อแม็กนะครับผมอ่าเป็นแบบไม่มียางในนะเป็นยาง tubeless ด้วยนะไฟหน้า แอล อี ดี อีกต่างหากในราคานี้เนี่ยใช้ยาวๆคุ้มๆแน่นอนแล้ว Yamaha อันดับต้นๆของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับอะไหล่มีเพียบนะครับเรียกได้ว่าถ้า Honda Yamaha เนี่ยถ้าไม่มีสต็อกอะไรครับแบรนด์อื่นไม่ต้องไปหวังพึ่งแล้วนะจริงๆคือเขาเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองกันไล่กันมาเลยอยู่แล้วนะครับผมนะ Honda Yamaha เพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงได้แน่นอนนะครับไปอยู่ที่ไหนก็เรียกว่าซ่อมกันเป็นหมดนะครับผมดูแลกันเป็นนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับผม Aerox สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ราคานี้ให้เร็วให้ไวช้าอดแน่นอนครับโทรมาได้ที่ ศูนย์หกสี่ หกสามหกสาม หกสามห้า ศูนย์หกสี่ หกสามหกสาม หกสามห้า จองก่อนได้ก่อนบางที สิบยี่สิบ นาทีไปเรียบร้อยแล้วนะโอกาสอยู่ในมือคุณโทรให้เร็วให้ไวใครอยากขายรถนะครับผมทักไลน์มาได้เลยสแกน คิว อาร์ Code ที่เราแปะไว้ให้ก็ได้นะครับหรือว่าจะทักไลน์ผ่าน ไอ ดี แอท ไซน์ ดับเบิลยู หกสามห้า อย่าลืมเติม แอท ไซน์ นำหน้านะครับอ่ะแล้วก็จะบอกว่าเรารับซื้อให้ราคาสูงทั่วประเทศไทยนะครับอย่าเพิ่งขายใครถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมคันนี้บริการที่สองตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดถ่ายของเหลวให้บริการที่สามรับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfper Bike เองหนึ่งเดือนไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันหมื่นแสนโลก็ไม่เกี่ยงการรับประกันนะครับเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับคุณผู้ชมครับสบายใจหายห่วงกันไปนะซื้อแล้วซื้อความสบายใจกันไปด้วยนะครับผมนะใครที่ติดตามกันมานานจะทราบกันดีนะครับว่ารถที่ร้านจบไวมากๆนะครับแล้วก็เน้นว่าเราตรวจเช็คมาให้เรียบร้อยนะครับคุณเอาไปเนี่ยพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะโอเคครับผมเดี๋ยวไปดู Lead กันดีกว่าคันนั้นนะเรียกว่าป้ายแดงก็ไม่ผิดนักเลยนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะฮะโอเคครับ Honda Lead หนึ่งสองห้า นะครับผมใครที่หาอยู่นะคันนี้นี่เหมือนป้ายแดงเลยดีกว่านะฮะคันนี้เนี่ยจดปลายปี สอง องพันยี่สิบสาม นะครับผมเป็นตัว สี่ วาล์วเรียบร้อยแล้ว ตอนเอามาเนี่ย เก้าสิบเก้า กิโลนะครับคุณผู้ชม แต่คันนี้ตีซะว่าร้อยกว่าโลแล้วกันนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ทีมงานเนี่ยเอาไปขี่ด้วยนะครับ ไป test ด้วยนะฮะ เพราะว่าอันนี้มันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะ คือมันจอดนานนะครับผม มันใช้งานน้อยมาก เก้าสิบเก้า กิโลเนี่ย ผมเลยว่าเอาไปลองอ่าถ่ายน้ำมันใหม่ หมายถึงน้ำมันในถังนะครับ มันน่าจะบูดแล้ว ถ่ายใหม่แล้วก็เปลี่ยนใส่น้ำมันใหม่แล้วเดี๋ยวให้ลองขี่กันดีกว่า เลขไมล์เนี่ยอาจจะขึ้นไปประมาณร้อยกว่าโล ร้อยไม่เกินสองร้อยโลโดยประมาณนะครับผมนะ เพื่อให้ได้มีการวอร์มรถอะไรกันนี้ดีกว่านะฮะ เพราะเนี่ยมันเหมือนป้ายแดงเลย เหตุมันเกิดจากอะไรรู้ไหมครับ คือรถคันนี้เนี่ยซื้อมานะครับไม่ได้ใช้เลย คันนี้นี่เจ้าของเนี่ยนะฮะเขาติดธุรกิจนะครับ ติดงานนะครับผมทำให้ไม่ได้ใช้เลยนะฮะ แล้วก็ไม่ค่อยจะอยู่บ้านด้วยนะครับ ไปต่างจังหวัดไปอะไรแบบนี้นะฮะ รถคันนี้ก็เลยจอดมายาวนานมากๆนะครับ อ่ะ เก้าสิบเก้า กิโลแท้แน่นอนนะครับผมดูแล้วนะ อ่าเนี่ยยางนะครับผมแถบสียังอยู่คือหลุดมาจากป้ายแดงเลยนะฮะ รหัส passcode พวกนี้ยังแปะอยู่เลย ป้ายทะเบียนยังไม่ได้ใส่เลยด้วยนะครับ แล้วก็นี่นะฮะโช้คใหม่ใส่กิฟแวววาวแบบนี้เลยนะครับ แข้งเครื่องไม่มีรอยเลย คันนี้เนี่ย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ บวกนะครับคุณผู้ชม ไม่มีล้มชนใดๆทั้งสิ้นนะครับผม นี่ฮะ เป็นตัวสี่วาล์วแล้วนี่คุณคุณดูดิฮะ เบรกเนี่ยยังไม่เคยไขเลยด้วยซ้ำนะครับผม ใต้เครื่องหล่อๆใหม่สะอาดกริบนะครับ ตัวนี้ต่างจากตัวสองวาล์วยังไงนะฮะ คือตัวสองวาล์วจะไม่มีตัวกันแคร้งแบบนี้ มันแตกง่าย แล้วหูเนี่ยมันค่อนข้างจะบอบบาง แต่ตัวสี่วาล์วนะครับ ข้อดีคือมันมีตัวนี้มากันเรียบร้อยแล้ว แล้วประหยัดน้ำมันขึ้น เพราะว่าได้เป็นเครื่อง อี เอฟ พี Plus นะครับ ซึ่งเครื่อง อี เอฟ พี Plus เนี่ยมันลดแรงเสียดทานนะครับในชุดข้างนะฮะทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น สเปคนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เท่ากันนะฮะ อรรถประโยชน์ตัวนี้เยอะนะ เยอะยังไงมาดูกันใต้เบาะ อันนี้คือพระเอกของเขาเลย <coughs> ใต้เบาะของเขาเนี่ยนะครับ คือเรียกได้ว่าเด็กๆลงไปนอนกลิ้งได้นะครับผม <laughs> นะใครจะใส่เด็กๆลงไป อันนี้พูดกันเล่นๆนะครับ อุปกรณ์อยู่ใต้เบาะมีครบนะครับ สมุดรับประกันมีนะครับผมยังไม่ได้ run-in เลยด้วยซ้ำใต้เบาะคือกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ นี่ตัวแผ่นตัวนี้ก็ยังอยู่ แผ่นป้ายพวกนี้ก็ยังอยู่นะครับผมเนี่ยแผ่นเพจอยู่ครบ ใสยันหัวน็อตใสยันตัวเขี้ยวล็อกนะครับผมใหม่เหมือนมือหนึ่งนะป้ายทะเบียนยังไม่ได้ใส่เลยนะครับผมนี่แล้วไปเป็นป้ายทะเบียนจองด้วยนะฮะในรถขนเงินขนทองนะครับผมนะอ่ะก็ให้ดูประมาณนี้นะครับเล่มพร้อมชุดโอนครบเบาะเดิมหุ้มอยู่ยังไม่ได้แกะตั้งแต่ซื้อมือหนึ่งมายังไม่ได้เปิดพลาสติกห่อตัวนี้ออกเลยนะครับอ่ะกระจกทีแรกก็ไม่ได้ใส่นะครับผมเอามาใส่ให้เรียบร้อยนะฮะริ้วรอยแทบไม่มียังมองไม่เห็นเลยนะครับมาดูดิสเบรกหน้ากันนิดหนึ่งดิสเบรกหน้านะครับรถเก้าสิบโลรถร้อยโลมันต้องอย่างนี้ครับถูกต้องครับคุณเห็นไหมฮะว่ามันเป็นริ้วตามขวางเลยคือเวลาผลิตเนี่ยดิสเบรกตัวนี้นะฮะมันจะเป็นริ้ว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 แบบนี้พอใช้ปุ๊บพอเราเริ่มใช้เนี่ยผ้าเบรกสัมผัสกับจานดิสปั๊บเนี่ยมันก็จะลบรอยขวางบางๆนี้ออกนะครับเป็นอย่างที่เราเห็นกันทั่วไปแต่เนี่ยพอส่องเข้าไปใกล้เห็นไหมฮะ อื้อหือใหม่เอี่ยมครับใหม่ยันหัวน็อต mark เดิมยังไม่หลุดไม่กระเด็นเลยนะครับนะใสมากๆสวยมากๆนะครับผมมี combi brake มาให้ด้วยอีกต่างหากนะฮะใต้เบาะจุเยอะแถมที่วางเท้าวางได้แบบใหญ่สบายนะครับผมนะแล้วก็ไฟหน้าให้มาแบบ แอล อี ดี นะตัวนี้สี่วาล์วก็จะมีตัวโครเมียมตัดมาให้สวยๆนะครับไฟเลี้ยวยังเสียดายอยู่ที่มันเป็นหลอดธรรมดาแต่ข้อดีของมันคือสมมุติคุณใช้อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยคุณไม่ต้องไปหาหลอดให้มันยุ่งยากนะครับเพราะหลอดมันมีขายแน่นอนแล้วหลักสิบบาทเท่านั้นเองไฟเลี้ยวเนาะไม่ได้จะพังกันง่ายๆจับหลังนะครับผมของตัว Lead สี่วาล์วนะฮะจะไม่เหมือนตัวสองวาล์วตัวสองวาล์วเขาจะเจาะรูสี่รูตรงนี้มาบางคนไม่ชอบตัวนี้คือเขาไม่เจาะรูมาทำให้มันไม่มีร่องไม่มีรูตรงนี้แต่ถ้าเกิดบางคนจะไปใส่กล่องหลังจะเจาะก็ได้หรือเดี๋ยวนี้นี่มันยุคนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะคุณผู้ชมมันจะมี rack ท้ายตัวที่มันล็อกตรงนี้ได้เลยคุณไม่ต้องเจาะเลยนะครับผมให้มันเสียของนะอ่ะตัวนี้เพราะฉะนั้นเขาทำมาอย่างนี้ถูกต้องแล้วนะท่อไอเสียเดิมๆล้อหลังจะสิบนิ้วหายางง่ายๆนะครับแอปฟ้าแอปส้มมีขายแน่นอนนะเลือกสเปคกันได้เลยนะครับเพราะ Lead เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากล้อหน้าขอบสิบสองอันนี้หาง่ายหายางโคตรง่ายนะครับแล้วเป็น tubeless ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับผมเบรกนะครับหลายคนคือชอบก็ชอบเลยเกลียดก็เกลียดเลยคือเบรกเนี่ยด้านหน้าเป็น disc หลังเป็น drum จริงแต่รายละเอียด detail ตรงนี้ที่หลายคนไม่รีวิวคือนี่ฮะหลังเป็น drum มันจะนิ่มอยู่แล้วนะครับปรับให้แข็งได้ด้านหลัง แต่ด้านหน้าเนี่ยเป็น disc นะครับปกติจะแข็งนะฮะแต่มันกลับนิ่มพอๆกับด้านซ้ายเลยนะฮะเพราะอะไรคือเขาใช้สลิงนะครับ <coughs> ในการไปดึงปั๊มเบรกปั๊มกระทุงข้างในเพราะฉะนั้นมันจะนุ่มครับ บางคนก็เลยรู้สึกว่า รู้สึกมันเหมือนจะเบรกไม่อยู่แต่จริงๆคือมันเบรกอยู่นะแล้วมันดีด้วยมันนุ่มดีด้วยนะครับมันทำให้สองข้าง balance จริงๆผู้หญิงขี่ง่ายนะรุ่นนี้นะครับอ่ะดูเหมือนสูงแต่ไม่ได้สูงมากมายขนาดนั้นตัวเบาะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ Honda Generation รุ่นใหม่เนี่ยรู้สึกว่ารถมันสูงขึ้นแต่มันไม่สูงคือสมัยก่อนเบาะมันจะเน้นใหญ่นั่งสบายใช่ไหมแต่สมัยนี้ครับตรงนี้ยังนั่งสบายอยู่ในโซนนั่งยังสบายอยู่แต่ตรงหน้าเนี่ยเขาปาดตรงนี้ลงนะครับทำให้ขาเนี่ยไม่ต้องถ่างมากขึ้นนึกออกไหมขามันแบบลงปุ๊บเราไปสู่พื้นได้เลยนะครับอันนี้เป็นข้อดีอีกจุดหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตรงนี้มี power outlet นะครับสามารถชาร์จแบตเตอรี่มือถือใส่ของกระจุกกระจิกนะครับเนี่ยกุญแจไม้ติมผมใส่ไว้ในนี้หมดเลยนะครับเนี่ยใหม่กิฟสีเดิมโรงงานเลยนะครับผมแขวนของตรงนี้ได้เติมน้ำมันตรงนี้ได้แผ่นเพจคำเตือนอะไรพวกนี้มอกอยู่ครบทั้งหมดมาสตาร์ทรถกันดีกว่านะครับผมนะอ่ะปึ๊บปั๊บ <coughs> จับถ้วยเสียให้ดูเครื่องเย็นๆนะ มากำสตาร์ท ตอนนี้มันหนึ่งร้อยโลตอนเรามาเก้าสิบเก้าโลนะแต่เดี๋ยวจะให้ไปขี่ test ไปอะไรพวกนี้นะครับไปทดลองใช้เลยนะครับเปลี่ยนน้ำมันแล้วก็ลองใช้เป็นชีวิตประจำวันเลยนะครับเพราะว่ารถมันไม่ค่อยได้ใช้เราจะได้เช็คไปในตัวนะครับว่าใช้แล้วเนี่ยมีอะไรเป็นข้อบกพร่องหรือเปล่าแต่รถร้อยโลไม่น่ามีอะไรบกพร่องยกเว้นน้ำมันมันบูดนะครับเดี๋ยวจะไปไปถ่ายถ่ายน้ำมันแล้วก็ลองใช้ดูนะควันขาวมาดูมีไหม นี่ควันขาวไม่มีนะคุณผู้ชมนะอ่ะแล้วก็ความเร็วขึ้นด้วยนะ ไม่ใช่ว่าไมล์เสียนะดูนะ นี่นะครับความเร็วขึ้นนะครับผมมาดูระบบไฟกันบ้างนะครับ ไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับ Daytime Running Light ติดทั้งสองข้างตอนกลางคืนสว่างชัดเจนตาแตกนะฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดครบหมดนะครับผมด้านหลัง นี่ครับไฟเบรกไฟท้าย ครบถ้วนนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครบถ้วนนะครับผมรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า และโซฮอล์อัตราบริโภคน้ำมันนี่อันนี้สต็อปติดนะครับอัตราบริโภคน้ำมันตัวนี้นะน่าตกใจมากนะครับมีคนทำได้ถึงห้าสิบกว่าโลลิตรนะครับซึ่งผมมองว่าคือมันข้ามจาก generation อี เอส พี ธรรมดาเป็น อี เอส พี Plus เนี่ยมันประหยัดน้ำมันขึ้นมากเลยนะอย่างสกูปปี้แต่ก่อนเนี่ยสี่สิบโลลิตรก็คือประหยัดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีแต่กลับทำได้ประมาณห้าสิบโลลิตรเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคุณผู้ชมนะครับกับเทคโนโลยีที่ให้มาตัวกระจกตัวสี่วาล์วกับตัวสองวาล์วเนี่ยจะต่างกันด้วยนะในตัวสองวาล์วจะให้มาเป็นทรงโค้งนะครับแต่ตัวสี่วาล์วเนี่ยเขาจะให้มีมุมมาตรงนี้นะครับทำให้วิสัยทัศน์เนี่ยตรงตรงตรงส่วนของตรงนี้นะฮะมองเห็นได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วย Idling Stop มีมาให้ในทุกรุ่นย่อยอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ตัว gen ที่แล้วนะฮะมาคุยราคากันดีกว่านะครับตัวนี้นะฮะใครที่จะซื้อมือหนึ่งลองดูคันนี้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าเราเปิดราคาแค่เพียง ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทลดร้อยโลประกันศูนย์เหลือเพียงห้าปี ห้าหมื่น โลนะครับผมนะแล้วก็ทั้งคันสามปี สามหมื่น โลตัวท็อปอ่าไม่มีตัวท็อปตัวตัวล่างหรอกแต่หมายถึงว่าได้ล้อแม็กมาฟังก์ชันแบบตัวท็อปเลยนะครับผมมี keyless นะครับผมนะเลยว่าเราแค่พกกุญแจเดินเข้ามาถ้าตัวสองวาล์วมันจะเป็นกุญแจแต่ตัวนี้เป็น keyless เรียบร้อยก็สร้างความสะดวกสบายให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรก็โทรมาคุยกันได้โคราชชลบุรีคิดค่าส่งอยู่แค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับค่าส่งเราถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนนะครับบริการที่สองตัวเช็คสกรีนยี่สิบจุดระบบไฟระบบเบรกระบบเครื่องและแบตเตอรี่นะฮะเท่านั้นไม่พอเราถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับผมพร้อมใช้งานกันเลยแต่คันนี้นะครับเนื่องเนื่องด้วยมันวิ่งมาแค่หนึ่งร้อยโลนะฮะเราถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วก็จริงแต่ว่าเดี๋ยวพอครบ หนึ่งพัน โลเนี่ยคุณผู้ชมต้องเอาไป run-in หนึ่งรอบนะหรือถ่ายน้ำมันเครื่องกับศูนย์สักรอบหนึ่ง run ประกันต่อได้ด้วยแล้วก็ลบเศษตะกันที่อยู่ในห้องเครื่องการผลิตนะครับให้เครื่องใสใช้งานได้อยู่กับเราได้ยาวๆนะครับผมอันนี้บริการที่สองบริการที่สามรับประกันตัวเครื่องยนต์แยกต่างหากจากทาง Wolfper Bike เองเลยอีกหนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกันรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวสามบริการนี้ให้ไปในราคาแค่ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นช้าอดแน่นอนครับบางทีห้านาทีสิบนาทีปิดจองกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ Lead นี่ยอดนิยมนะครับใครที่หา Grand Filano เบื่อแล้วอยากลอง Lead บอกเลยครับว่าคุณไม่ผิดหวังแน่นอนมันปรี๊ดปราดและเครื่องนุ่มนวลมากๆนะครับผมนะวันนี้นะครับผม ลากันไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ